คลิปนี้อาจมีความพิเศษเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้มา preview หรือรีวิวเหมือนกับที่เคยทำมาในหลาย ๆ เกม เพราะคลิปนี้จะเป็น first impression หรือว่าความประทับใจแรก หรืออาจจะไม่ประทับใจก็ได้ หลังจากที่ได้เล่น Path of Exile 2 แบบ Early Access ไปประมาณ 30 ชั่วโมง ตั้งแต่ Chapter 1 ไปจนถึง Chapter 3 เท่าที่เกมมีมาให้เล่นในตอนนี้ และนี่คือสารานุเกม ตอนเล่าหลังเล่น Path of Exile 2 ก่อนอื่นต้องบอกว่าหลายปีมานี้ผมมักจะไม่ค่อยชอบเล่นเกม Early Access สักเท่าไหร่ เพราะว่าประสบการณ์จากหลาย ๆ เกมที่ผ่านมาเนี่ยมันมักจะทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยสนุกกับการเล่นเหมือนอย่างที่หวัง ไม่ว่าจะด้วยความไม่สมบูรณ์หรือว่าบั๊กต่าง ๆ ที่ทำให้การเล่นเกม Early Access เนี่ยกลายเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทั้งๆที่ก็รู้นะว่าเกมมันยังสร้างไม่เสร็จ แต่หลายครั้งเข้ามันก็กลายเป็นทำให้ผมเลิกสนใจเกมนั้นๆไปเลย ถึงมันจะออกเวอร์ชันสมบูรณ์มาหลังจากนั้นหลายปี ผมก็ไม่รู้สึกอยากกลับไปเล่นมันอีก แล้วก็มีบางเกมด้วยนะที่เริ่มขายมาเป็น 10 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่ออกจาก Early Access สักที แต่สำหรับ Path of Exile 2 บางคนอาจจะทราบดีนะครับว่าผมชอบเกมแนว Action RPG ลง dungeon หาของอะไรแบบนี้มากๆ ประกอบกับที่ค่อนข้างเชื่อมือทีมงาน GGG มาตั้งแต่ภาคแรก ผมก็เลยตัดสินใจเล่นมันตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วกัน แล้วก็สั้นๆเลย ไม่ผิดหวัง ถึงจะเป็นเกม Early Access แต่ว่า Path of Exile 2 เนี่ยก็มี Core Gameplay ที่สมบูรณ์ เนื้อเรื่องมีเสียงพากย์ทุกประโยค และที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือเวอร์ชัน PC ที่ผมเล่นเนี่ย มันรองรับจอยเต็มรูปแบบตั้งแต่แรกเลย จะเป็นจอย Xbox จอย Play 4 จอย Play 5 ก็รองรับหมด แถมขึ้น interface ตรงประเภทของจอยด้วยนะ แต่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือ ถึงตัวเกมจะรองรับทั้งจอยทั้งเมาส์กับคีย์บอร์ด แต่ว่าถ้าจะสลับรูปแบบการควบคุมเนี่ย เราต้องไปกดปรับเอาเองใน Setting เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมยังเปลี่ยน interface ทันทีที่เราสลับ Input ไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรครับ ผมอาจจะไม่ได้ชอบโลกหรือว่า lore ของ Path of Exile มากเป็นพิเศษ แต่ว่าโลก Dark Fantasy ของภาคนี้เนี่ยมันถูกนำเสนอออกมาได้ค่อนข้างดี มันดูดิบเถื่อน มันดูน่าตื่นตา แล้วก็ดูน่ากลัวไปในเวลาเดียวกัน โดยเฉพาะใน Chapter 2 ที่รูปปั้นทหารที่ยืนซ้อนกันเป็นแถวๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกระแวงอยู่ตลอดเวลาว่าพวกพี่ๆเขาจะขยับกันเองเมื่อไหร่ เพราะว่าดูยังไงมันน่าจะขยับเองได้แน่ๆแหละ
Blimey, a trap!
อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เกมจะมีให้เล่น3 Chapter เท่าที่เห็นบรรยากาศในแต่ละ Chapter ก็จะแตกต่างกันชัดเจนเลย อย่าง Chapter แรกก็เป็นเหมือนกับเมืองในชนบท Chapter 2 เป็นทะเลทราย Chapter 3 เป็นป่า เหมือนเป็นสูตรสำเร็จของเกมแนวนี้เหมือนกันนะ โดยที่ dungeon ในแต่ละ Chapter ก็จะถูกออกแบบมาให้เข้ากับบรรยากาศของ Chapter นั้นๆ ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงพวก monster ตามฉากด้วย ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะไม่เคยเห็น monster ตัวไหนที่ถูกจับมาเปลี่ยนสีใช้ซ้ำเลยด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่น่าชื่นชมสำหรับความขยันของทีมงาน GGG ต่อไปขอพูดถึง gameplay บ้าง ไม่รู้ว่าเพราะเดี๋ยวนี้เล่นเกม Souls-like มากขึ้นจนการกลิ้งหลบเนี่ยมันกลายเป็น muscle memory ไปแล้วหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าการมีปุ่มกลิ้งหลบใน Path of Exile 2 เนี่ยมันทำให้เกมสนุกขึ้นกว่าตอนที่เล่นภาคแรก คือมันไม่ได้ง่ายลงจนเสียเอกลักษณ์ความยากอะไรแบบนั้นนะครับ เวลาสู้กับบอสเนี่ยมันก็ยังยากอยู่ แต่ผมว่าการได้จับจังหวะกลิ้งหลบแล้วคิดหาวิธีโจมตีสวนเนี่ยมันก็ท้าทายอยู่เหมือนกัน ถึงจะไม่ได้ยากเท่า Souls-like หรือว่ายากเท่ากับอีกเกมที่คล้ายๆกันอย่าง No Rest for the Wicked ก็เถอะ แต่ผมรู้สึกว่าการงัดกับความยากในเกมนี้เนี่ยมันสนุกกว่า อีกสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ skill gem ครับ ส่วนตัวผมชอบแบบใหม่ของภาคนี้มากกว่านะ คือเกมจะ drop gem ตามเลเวลมาให้เราไปตีเป็น skill อะไรก็ได้ตามใจชอบ ไม่ได้ fix เหมือนเมื่อก่อน มันทำให้การปรับ build ของตัวละครเนี่ยสะดวกขึ้น มันน่าจะทำให้เรากล้าลองปรับ build กันเองมากขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งไกด์เป็นหลัก บวกกับเราจะ reset passive เมื่อไหร่ก็ได้ด้วย ผมว่าแนวทางนี้มันน่าจะช่วยเรื่องคนหมดกำลังใจจะเล่นเพราะว่า build ระเบิดไปพอสมควรเลย แต่ก็เห็นใน community บ่นๆกันเหมือนกันนะครับว่าพอเลเวลสูงๆแล้วเนี่ยเงินที่จะใช้ reset passive มันก็จะสูงตามไปด้วย บางคนบอกว่ามันสูงเกินไปด้วยซ้ำก็ถ้าจะให้มองในแง่ดี หวังว่า GGG จะเอา feedback ไปปรับปรุงเรื่องนี้ให้ดีขึ้นใน patch ต่อๆไป หรือไม่ก็ตอนออกเวอร์ชัน1.0 นะครับ ทีแรกผมตั้งใจจะเล่น Mercenary ไม่ใช่แค่เพราะมันเป็นคลาสใหม่ของภาคนี้ แต่เพราะเห็นจาก gameplay ตัวอย่างที่ทีมงานปล่อยออกมาก่อนหน้านี้แล้ว มันมีช็อตที่คลาสนี้ยิงหน้าไม้รัวอย่างกับปืนกลแล้ว ผมรู้สึกว่ามันน่าจะได้ feel เหมือนกับเล่นเกมพวก Twin Stick Shooter อะไรแบบนั้น น่าจะฉีกจากเกมแนว Action RPG เกมอื่นๆแต่ว่าพอลองเข้าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้รัวเหมือนปืนกลขนาดนั้นนะครับ หรืออาจจะเพราะผมยังบิวไม่ดีพอก็ได้มั้ง สุดท้ายผมก็เลยเปลี่ยนไปเล่นสายปาระเบิดธาตุแทน จะว่าไปมันก็คล้ายๆกับการเล่นคลาสนักเวทที่ปกติผมก็ชอบเล่นอยู่แล้ว คือระเบิดธาตุมันก็อาจจะคล้ายๆกับใช้เวทเหมือนกัน แค่รู้สึกว่าการต่อ combo ด้วยธาตุของระเบิดเนี่ยมันสนุกกว่า เสียงประกอบว่าสะใจกว่าด้วย มาจนถึงตอนนี้หลายคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าตัวเกมรองรับภาษาไทย สิ่งที่บอกได้หลังจากเล่นมา 30 ชั่วโมงก็คือคำพูดและบทสนทนาจะถูกแปลเป็นภาษาไทยทั้งหมด การแปลโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คือค่อนข้างตรงกับต้นฉบับภาษาอังกฤษ แต่อาจจะมีบางคำหรือว่าบางประโยคที่แปลผิด หรือว่ามีบริบทที่คลาดเคลื่อนไปบ้าง อย่างศัตรูกลุ่มหนึ่งที่ตัวเกมจะออกเสียงว่าพวกฟาริดุน แต่ภาษาไทยจะเขียนว่าฟาริดัน หรืออย่างตัวละคร Mercenary ที่บุคลิกจะออกไปทางชอบอวดดี เวลากำจัดศัตรูกลุ่มหนึ่งได้ก็จะพูดเย้ยว่า easy คือประมาณว่าจิบจิบว่ะอะไรแบบนี้ แต่คำแปลภาษาไทยดันแปลเป็นเย็นไว้ คือมันก็ไม่ได้ถึงกับผิดนะครับ แค่มันไม่ตรงกับบริบทเฉยๆ แต่จุดผิดพลาดพวกนี้ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับการสื่อสารในเรื่องเลย ก็ถือว่ายังพอมองข้ามไปได้อยู่ เข้าใจว่าปกติทีมงานแปลจะไม่ได้เห็นภาพสถานการณ์ในเกม ก็เลยทำให้มีจุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ได้ รวมถึงการตัดคำที่บางทีคำหนึ่งครึ่งหนึ่งอยู่บรรทัดหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งดันไปอยู่อีกบรรทัดหนึ่งเพราะว่าระบบมันไม่รู้ภาษาไทยก็มีให้เห็นอยู่บ้างครับ
Oswald, he can be a bit rough <laughs> with the newcomers, but he's really not a bad sort.
พูดถึงสิ่งที่ประทับใจไปพอสมควรแล้ว ต่อไปขอพูดถึงสิ่งที่ไม่ค่อยประทับใจบ้างแล้วกันนะครับ นั่นก็คือปัญหาการแลกที่ส่วนตัวผมเจออยู่ราว 4-5 ครั้ง และทุกครั้งที่เป็นเนี่ยผมสังเกตเห็นว่าจะมีคนทักในช่องแชทโลกว่าเป็นเหมือนกันหลายคน คุยกันไปมาก็ได้ความว่าไม่ได้แลกเฉพาะผู้ให้บริการเน็ตบ้านเจ้าใดเจ้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นปัญหาที่เซิร์ฟเวอร์ของเกม ซึ่งที่เล่นนี่ผมก็เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ที่สิงคโปร์นะครับ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ default ที่เกมเลือกมาให้ แล้วก็ ping น้อยที่สุดด้วย แต่ทุกครั้งที่เกิดปัญหานี้แค่วาร์ปไปอีก waypoint หนึ่งหรือว่าออกไปหน้าจอเมนูหลักแล้วเข้าเกมใหม่ก็หายละ แล้วก็โชคดีที่ผมไม่เคยเจอปัญหานี้ตอนสู้กับบอสอยู่ แต่ถ้าเกมเปิดให้เล่นฟรีเวอร์ชัน1.0 เมื่อไหร่ หวังว่าเราจะไม่เจอปัญหานี้นะครับ
Kill him, and you shall have everything I promised.
No noose this time. I'll remove your head myself! You could bloody well try!
โดยรวมแล้ว Path of Exile 2 เวอร์ชัน Early Access ในตอนนี้เป็นเกมที่มีโครงสร้างและก็สภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์มากๆ ถึงแม้ว่าจะต้องจ่ายเพื่อเข้าเล่นก่อนที่ตัวเกมจะเปิดให้เล่นฟรีหลังจากนี้ราว 6 เดือนก็ตาม แต่ราคามันก็ไม่ถึงครึ่งของเกม Triple A ทั่วไปด้วยซ้ำ แต่คุณภาพก็ถือว่าคุ้มเกินราคาไปไกล แถมเงินที่จ่ายไปเราก็จะได้กลับมาเป็นค่าเงินในเกม เอาไว้ไปซื้อของตกแต่งหรือว่าซื้อช่องเก็บของเพิ่มก็ได้ ถ้าไม่มองว่าอยากจ่ายเพื่อสนับสนุนทีมงานที่ให้ความสำคัญกับผู้เล่นเสมอมาทีมนี้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสารานุเกมของเราในวันนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กันคนละที หรือกด subscribe กันไว้ก็ได้สำหรับใครที่เพิ่งคลิกเข้ามา พวกเราคือ Online Station สถานีปลายทางสำหรับทุกคนที่ชอบเกม การ์ตูน และของเล่นทุกรูปแบบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าจะได้เจอกันอีก สวัสดีครับ